ช่วง Daily Expert กลับเข้าสู่ช่วง Daily Expert กันต่อนะคะ เรายังพูดคุยกับอาจารย์การค่ะ เกี่ยวข้องเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของอารมณ์หงุดหงิด แล้วก็พฤติกรรมก้าวร้าว เมื่อสักครู่เนี่ยได้พูดคุยกับอาจารย์การไปบางส่วนแล้วนะคะ และแน่นอนค่ะ มาพูดถึงพฤติกรรมก้าวร้าวกันว่าอะแบบไหนถึงจะเข้าข่ายว่าเป็นพฤติกรรมที่ค่อนข้างก้าวร้าวล่ะคะอาจารย์
ครับก็พฤติกรรมก้าวร้าวเนี่ยคือจริงๆถ้าแปลโดยตามศัพท์ของมันก็คือพฤติกรรมอะไรก็ตามนะครับที่มันเหมือนกับแสดงออกมาถึงอาจจะเป็นเรื่องของเนี่ยความที่เอ่ออาจจะมีความรุนแรงเกิดขึ้นหรือว่าอาจจะมาพร้อมกับอารมณ์ที่หงุดหงิด
ค่ะ อือหือ ค่ะ อือหือ
หรือว่าก็อาจจะส่งผลกับคนรอบข้างหรือสิ่งแวดล้อมอะไรเงี้ยได้อะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ อืม
ทีนี้เมื่อกี้บอกไปแล้วว่าพฤติกรรมก้าวร้าวเนี่ยจริงๆมันมีได้ตามธรรมชาติของคนเลยนะครับและจริงๆความก้าวร้าวบางทีมันก็ช่วยอะไรบางอย่างต่อคนเรา
อืมค่ะ อ่าบางทีอาจจะช่วยให้เราแบบปลดปล่อยหรือว่าอ่าระบายได้บ้างค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับพอยกตัวอย่างเช่นอย่างเวลาที่บางทีเราไปออกกำลังกายแบบต่อยมวยแต่ว่าแบบว่าตอนนั้นแบบต่อยมวยด้วยความหงุดหงิดหรืออะไรเงี้ยนะครับ
อืมอืม หงุดหงิด อืมค่ะ
มันก็ก็อาจจะไม่ได้ส่งผลเสียอะไรนะครับเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าคำว่าก้าวร้าวพฤติกรรมก้าวร้าวเนี่ยไม่ได้แปลว่าต้องส่งผลเสียหรือว่าเป็นโรคเสมอไป
อืม อืม ค่ะ
นะครับแต่ว่าแน่นอนคือก็มีเส้นแบ่งเหมือนกันที่ว่าแบบเมื่อไหร่ก็ตามที่พฤติกรรมก้าวร้าวเนี่ยเริ่มส่งผลเสีย
อืม ค่ะ อือหือ
ไม่ว่าจะเป็นกับตัวเขาเองหรือว่ากับตัวคนอื่นกับสิ่งแวดล้อมรอบข้างอะไรเงี้ยนะครับ
อืม ค่ะ อือหือ
ก็อาจจะต้องมาดูแล้วว่าตอนนั้นเนี่ยเขามีเเรื่องของอาจจะเป็นความเครียดหรือว่ามีโรคทางจิตเวชอะไรหรือเปล่า
ค่ะ อือหือ
นะครับอันนี้ก็ก็เป็นสัญญาณอย่างหนึ่งได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอารมณ์ที่หงุดหงิดเกินไปหรือว่าพฤติกรรมที่ก้าวร้าวเกินไปนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ซึ่งอารมณ์ที่หงุดหงิดเกินไปแล้วก็พฤติกรรมที่ก้าวร้าวเกินไปค่ะสามารถทำให้เสี่ยงเป็นโรคทางจิตเวชโรคอะไรได้บ้างคะ
อืมจริงๆก็เอ่อต้องบอกอย่างนี้ครับว่าสามารถเป็นได้หลายโรคเลยนะครับเพราะว่าอาการด้านพฤติกรรมอาการทางด้านอารมณ์เนี่ยเป็นอาการหลัก
อืม ค่ะ อืม
นะครับของของโรคทางจิตเวชอยู่แล้วนะครับทีนี้เนี่ยเวลาที่มาหาเอ่อพบจิตแพทย์นะครับด้วยลักษณะอาการเหล่านี้เนี่ยนะครับเอ่อก็จะต้องมีการสืบประวัติไปนะครับว่ามีอาการร่วมอะไรอื่นๆบ้าง
ค่ะ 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 อือหือ
มันเป็นมานานแค่ไหนยังไงอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ตัวอย่างโรคที่อาจจะพบได้บ่อยๆเลยนะครับก็คือโรคทางอารมณ์นะครับโรคอารมณ์แปรปรวนอารมณ์ผิดปกติที่มันเกิดขึ้น
อืม ค่ะ อือหือ
ไม่ว่าจะเป็นโรคซึมเศร้าจริงๆโรคซึมเศร้านี่ฟังดูเหมือนกับว่า
น่าจะไปทางเศร้า
เหมือนน่าจะเป็นทางเศร้าๆลบๆนะครับ
ค่ะ อือหือ
แต่หงุดหงิดก็เป็นอารมณ์ประเภทหนึ่งที่เจอในโรคซึมเศร้าได้นะครับ
อืมค่ะ
รวมไปถึงบางทีก็มีพฤติกรรมก้าวร้าวออกมาได้บ้างนะครับนะฮะอันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่ง
นะคะ
โรคอารมณ์แปรปรวนในแบบที่เป็นที่เรียกว่าเป็นโรคไบโพล่าหรืออารมณ์สองขั้วก็จะเป็นโรคหนึ่งที่เจออารมณ์หงุดหงิดได้บ่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นในขั้วที่ตอนนั้นอยู่ใน
ค่ะ อืม
ฝั่งที่เศร้า หรือว่าจะเป็นในขั้วที่ตอนนั้นอยู่ในฝั่งที่อารมณ์ดีเกินพอดีอย่างเงี้ยนะครับก็เจอได้เหมือนกันนะครับนอกจากนอกเหนือไปจากโรคทางอารมณ์แล้วนะครับโรคอื่นๆที่อาจจะพบได้ก็คืออย่างเช่นกลุ่มที่เป็นกลุ่มที่เรียกว่ากลุ่มโรคโรคจิตนะครับหรือว่าโรคจิตเภทหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับเวลาที่ผู้ป่วยมีอาการที่ คล้ายๆกับ เขาไม่ได้อยู่ในโลกของความเป็นจริงมีความกลัวมีความอะไรบางอย่างเนี่ยก็จะทำให้ มีความก้าวร้าวรุนแรงได้และจริงๆยังมีได้อีกหลายโรคเลยทางโรคทางจิตเวชนะครับเพราะว่าถ้าพูดตรงๆแล้วโรคทางจิตเวชนี่ก็ค่อนข้างจะมีโรคครอบคลุมในหลายๆอย่างนะครับ
อ่ะมาที่คำถามใน Facebook กันต่อนะคะ คำถามบอกว่ารู้สึกว่าใครทำอะไรให้ไม่พอใจก็จะรู้สึกหงุดหงิดแบบนี้เสี่ยงเป็นโรคจิตไหมคะ
อืม จริงๆก็ต้องบอกว่าเวลาที่มีเรื่องอะไรเข้ามาหรือว่ามีใครทำอะไรแล้วมีอารมณ์หงุดหงิดเนี่ยนะครับไม่ได้แปลว่าเราต้องเป็นโรคจิตเลยนะครับ เพราะว่าอารมณ์เป็นเรื่องอารมณ์หงุดหงิดเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้นะครับและส่วนใหญ่แล้วต้องลองดูนะครับอันนี้แนะนำเลยว่าเวลาเราเกิดความหงุดหงิดขึ้นเนี่ยลองช้าๆกับมันดูนิดนึงเพราะว่าอารมณ์หงุดหงิดเนี่ยจริงๆแล้วส่วนใหญ่แล้วหน้าที่ของอารมณ์นะครับคือมันกำลังบอกอะไรเราบางอย่างบอกข้อมูลอะไรเราบางอย่าง เช่นอารมณ์ที่หงุดหงิดที่กำลังเกิดขึ้นเนี่ยเขาก็กำลังบอกอะไรบางอย่างแหละว่ามันกำลังเกิดอะไรขึ้นในชีวิตเรานะครับหลายๆทีมันอาจจะกำลังบอกว่าเออมันมีด้านที่เอ่อเราอาจกำลังรู้สึกอ่อนไหวนะนะครับไม่ว่าจะเป็นตอนนั้นกำลังกังวล หรือตอนนั้นกำลังเสียใจตอนนั้นกำลังผิดหวังตอนนั้นกำลังรู้สึกว่ากำลังคิดว่ากำลังจะสถานการณ์ที่ถูกคุกคามหรือรู้สึกไม่ปลอดภัยอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ลองค่อยๆดูว่าความหงุดหงิดเนี่ยกำลังบอกอะไรเรานะครับแล้วตรงนี้จะเข้าใจตัวเรามากขึ้นว่ามันกำลังเกิดอะไร แต่ในขณะเดียวกันนะครับถ้าสภาวะนี้เนี่ยมันอยู่กับตัวเขานาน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 เนี่ยนะครับ ถามว่าจะเสี่ยงให้เกิดโรคทางจิตเวชได้ไหมก็ได้เหมือนกันเพราะว่าความเครียดที่อยู่เป็นเวลานานเนี่ยก็ทำให้เสี่ยงกับโรคทางจิตเวชได้หลายอย่าง
ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราจะต้องเจออารมณ์หงุดหงิดหรือว่าพฤติกรรมที่เราก้าวร้าวอย่างนี้บ่อยๆก็อาจจะเสี่ยงได้ทีนี้ค่ะวิธีการรับมือกับอารมณ์ที่มันหงุดหงิดหรือว่าโอ้โหการที่เราอยากที่จะแบบทำอะไรสักอย่างก้าวร้าวออกมาอย่างเงี้ยค่ะจะมีวิธีการรับมือยังไงบ้างคะอาจารย์
ครับจริงๆเมื่อกี้บอกไปเรียบร้อยแล้วเลยนะครับส่วนหนึ่งข้อแรกคือการรับมืออันดับแรกเลยคือ อันดับแรกคือเปิดใจรับฟัง รับฟังเจ้าความหงุดหงิดที่มันมีอยู่ในใจเรานะครับนะฮะเพราะว่าอันนี้เป็นส่วนแรกเลยที่ เราจะเราคล้ายๆกับเราจะสบายๆกับมันขึ้นนะครับในเชิงที่ว่าอันดับแรกเลยไม่ใช่ว่าเราเหมือนไปต้านเลยว่าหงุดหงิดแล้ว เราจะต้องไม่หงุดหงิดนะ หรือบางทีไปตามมันเลยว่าหงุดหงิดแล้วเราก็จะทำอะไรตามความหงุดหงิดนั้นเราจะยิ่งกลายเป็นว่ายิ่งเครียดมากขึ้นหรือบางทีมันไม่ได้ไปฟังจริงๆว่าความหงุดหงิดเนี่ยมันกำลังบอกอะไรนะครับ ต่อมานะครับว่าสิ่งที่ทำได้เนี่ยก็คือว่าพอฟังแล้ว บางทีแล้วเราจะ เอ่อเห็นมากขึ้นนะครับว่ามันมีอะไรที่เราจะเข้าไปดูแล
ค่ะ
นะครับเช่นว่าเออตอนนี้ถ้ามันความหงุดหงิดนี้นะมันเกิดจากการที่มันมีคนมาคุกคามเรานะมีคนมาทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจนะหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อือฮึ อืม ค่ะ
เอ่อจริงๆการที่ไปแสดงพฤติกรรมก้าวร้าวต่อคนคนนั้นไม่ได้ทำให้ความรู้สึกถูกปลอดภัยเนี่ยมันมันหายเสมอไปถูกไหมฮะเพราะว่าจริงๆแล้วเวลาที่ไปแสดงอย่างนั้นก็อาจจะเจอ
ค่ะ อืมกลับมาอีกค่ะ
แรงกลับมาก็ได้อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับว่าถ้าเรารู้แล้วว่าตอนนี้เรารู้สึกไม่ปลอดภัยเราอาจจะดูได้มากขึ้นว่าเราจะดูแลตัวเองยังไง
ค่ะ อือฮึ
อย่างเงี้ยนะครับอันนี้อันนี้เป็นอย่างหนึ่งที่มันจะช่วยในเรื่องของการกลับมาฟังว่าความหงุดหงิดได้บอกอะไรนะครับแล้วหรือบางทีนะครับมันก็ทำให้เราเองเนี่ยเลือกได้ว่าแทนที่เราจะอัตโนมัติไปเลยนะครับที่เราจะทำตามความหงุดหงิดนั้นไปทำในสิ่งที่เอ้ยจริงๆแล้วเราก็ไม่ได้อยากทำเช่นไปแสดงพฤติกรรมรุนแรงอะไรเงี้ยนะครับเราก็อาจจะเบี่ยงเบนตัวเองหรือจัดการตัวเองในแบบอื่นๆที่เหมาะสมกับเรามากขึ้น
ค่ะ อืม ค่ะ อือฮึ อือฮึ ค่ะ
ซึ่งตรงนี้แหละสุดท้ายแล้วมันอาจจะทำให้สถานการณ์ก็ดีขึ้นนะครับแล้วมันจะช่วยในเรื่องของอารมณ์ตรงนี้ให้มันมีการค่อยๆปรับตัวของมันเองได้นะครับอันนี้เป็นการดูแลในเบื้องต้น
อืม ค่ะ อือหืออันนี้เป็นการดูแลในเรื่องของอารมณ์ของตัวเองนะคะเวลาที่เกิดอารมณ์หงุดหงิดหรือว่ารู้สึกว่าโอ้โหไม่พอใจอะไรก็ตามทีนี้คนรอบข้างค่ะหรือว่าคนในครอบครัวที่อาจต้องอยู่กับคนที่โอ้โหหงุดหงิดบ่อยมากเลย
นะครับ ใช่ครับ ครับ ครับ
เราจะต้องมีวิธีการรับมือหรือว่า
อืม
จะต้องทำยังไงบ้างสำหรับการที่อยู่กับคนที่อาจจะค่อนข้างหงุดหงิดใจร้อนเนี้ยค่ะ
ฮะฮะ
อืม
จริงๆคล้ายกันมากเลยนะครับการรับมือกับอารมณ์อ่าหงุดหงิดทั้งของตัวเองและของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับเพราะเราเป็นคนเหมือนกันเพียงแต่ว่า
ค่ะ ของตัวเอง ค่ะ อืม ค่ะ
เอ่อเราอาจจะมีมุมที่แตกต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญมาก
อือหือ ค่ะ
คือการเปิดรับและรับฟัง
อืม
นะครับว่าอีกคนหนึ่งที่เขากำลังหงุดหงิดเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเขากำลังเป็นยังไงบ้างเขากำลังรู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะ อืม ค่ะ
เขากำลังมีเรื่องอะไรที่มันเกิดขึ้นบ้างอย่างเงี้ยนะครับ
อือหือ
เพราะฉะนั้นการฟังเนี่ยฟังเขาจริงๆไม่ต่างจากฟังตัวเราเลยนะครับเพียงแต่ว่าการฟังเขาเราก็อาจต้องฟังในมุมเขาเยอะหน่อย
ค่ะ อืม
เราอย่าเอาตัวเราไปคิดแทนอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ อืม
และการที่ฟังและทำความเข้าใจตรงนี้เนี่ยส่วนหนึ่งก็จะช่วยให้ คนที่อยู่ตรงหน้าเราที่เขากำลังหงุดหงิดเนี่ยเขารับรู้ได้ว่าเออมีคนกำลังฟังเขานะมีคนกำลัง
อือหือ อืม ค่ะ
ฟังความนอกจากความหงุดหงิดนะฮะฟังความกังวลฟังความรู้สึกที่อาจจะรู้สึกอ่อนไหวอยู่ตอนนั้นของเขาแล้วก็ร่วมด้วยช่วยกันในการที่จะดูแลว่าจะทำยังไงกับสถานการณ์นั้น
อืม ค่ะ อืม
ก็จะช่วยคลี่คลายสถานการณ์ไปได้
อืม
นะครับอย่างน้อย
นะคะแล้วมันจะสามารถมีเอ่อกิจกรรมหรือว่าอะไรที่เราทำเวลาที่เรารู้สึกว่าเราหงุดหงิด
ๆอืมอืม
ไม่อยากที่จะไปลงที่คนอื่นลงที่ตัวเองอย่างเงี้ยค่ะมันมีกิจกรรมอะไรที่ทำให้เรารู้สึกอ่าผ่อนคลายอารมณ์มันใจเย็นลงหรือว่าดีขึ้นได้ไหมคะอาจารย์
ครับ ครับ ครับอืมจริงๆอันนี้ก็ดีมากเลยนะครับที่ที่เราพูดถึงตรงนี้กัน
ค่ะ
เพราะว่าหลายๆที่เวลาอารมณ์เนี่ยมันอยู่กับเรามากๆ
ค่ะ อือฮึ
บางทีมันรับมือไม่ไหวเหมือนกันนะครับการที่เรากลับมาดูแลตัวเองในแบบจริงๆดูแลร่างกายอะไรอย่างเงี้ยนะครับช่วยเหมือนกันนะครับกับเรื่องอารมณ์และความคิดเพราะว่ากายใจเนี่ยสัมพันธ์กันเสมอคนเราแยกออกจากกันไม่ได้ระหว่างกายกับใจ
ค่ะ อือฮึ อือฮึ ค่ะ อือฮึ อืม ค่ะ
นะครับการดูแลร่างกายเราอย่างเช่นพักผ่อน
อือฮึ
นะครับหลายคนจะบอกว่าบางทีนอนหลับอะแล้วมันก็ช่วยอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมพักผ่อนให้เพียงพอนอนหลับให้เป็นเวลานะครับทานอาหารที่มีประโยชน์หรืออะไรเงี้ยจริงๆฟังดูเหมือนทั่วๆไปนะครับแต่จริงๆช่วยมากเลยนะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อือฮึ ค่ะ นะคะ
กับอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการดูแลตัวเองอย่างเช่นไปออกแรงออกกำลังกาย
อืมการออกกำลังกายค่ะ
อะไรเงี้ยนะครับออกไปเดินหรืออะไรเงี้ยได้ขยับร่างกายก็จะช่วยเหมือนกัน
อือฮึ นะคะ อ่ะลองดูกันแล้วกันนะคะ
ครับ
เพราะว่าเชื่อว่าอ่ะทุกคนเป็นมนุษย์ต้องมีอารมณ์หงุดหงิด อารมณ์ที่ไม่พอใจ อารมณ์ทางด้านลบกันบ้างนะคะ สุดท้ายค่ะ
ใช่ครับ
ให้อาจารย์เน้นย้ำถึงการรับมือกับอารมณ์หงุดหงิดหน่อยค่ะว่าเราควรจะต้องทำทำยังไงดีว่าอ่ะอารมณ์หงุดหงิด
อืม
อารมณ์ก้าวร้าวของเราเนี่ยมันจะไม่กลายเป็นโรคทางจิตเวชค่ะ
ครับครับสิ่งที่สิ่งที่เน้นย้ำที่สำคัญที่สุดเลยย้ำแล้วย้ำอีกนะครับก็คือว่า
ค่ะ
อย่าลืมครับอารมณ์ใจคอเนี่ยเป็นเรื่องปกติ ของมนุษย์ที่เรามี
ค่ะ อือหือ
นะครับอารมณ์หงุดหงิดที่ดูเหมือนกับไม่น่าชอบไม่น่าพึงพอใจเลยก็เป็นก็เป็นธรรมชาติที่คนเรามีได้นะครับสิ่งนี้มันแค่กำลังบอกอะไรเราบางอย่าง
อือหือ ค่ะ อือหือ
นะครับว่าเออตอนนี้เราตัวเรากำลังเป็นยังไงนะครับเพราะฉะนั้นเปิดรับการมีอยู่ของอารมณ์นี้จริงๆก็จะช่วยให้สบายขึ้นนะครับอาจจะไม่ได้สบายจนหายไปทั้งหมดเพราะจริงๆตอนนั้นมันกำลังมีเรื่องอะไรบางอย่างที่กำลังดำเนินอยู่กับเรา
อืม อือหือ ค่ะ อือหือ
นะครับค่อยๆฟังนะครับแล้วก็พอค่อยๆฟังอารมณ์ความรู้สึกตรงนี้แล้วการทันมันมากขึ้น
อือหือ
การรับฟังมันมากขึ้นจะช่วยให้เราดูแลตัวเองได้เหมาะสมขึ้นตามแต่สถานการณ์ของแต่ละคนครับ
อืมนะคะะวันนี้ได้รับข้อมูลความรู้ดีๆมากมายเลยค่ะ
ครับ
ต้องขอขอบคุณอาจารย์นายแพทย์การจำรุนโรจน์จากภาควิชาจิตเวชศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ ขอบคุณอาจารย์การด้วยค่ะ
ครับยินดีครับ
วันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะ คุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามรายการ Rama Square ได้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยง ทาง True Vision ช่อง สี่สิบสอง เอ็น บี ที ภาคกลางช่อง สิบเอ็ด และ ดร ทีวี ดาวเทียม พี เอส ไอ ช่อง สองร้อยเจ็ดสิบสอง ค่ะ วันนี้บีมและอาจารย์การขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ